สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ วันนี้น้องฟ้ามากับสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ หาเลขเด่นนะคะ ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะคะ น้องฟ้าก็ย้อนไปตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนเลยนะคะ สูตรก็ง่ายๆเลยนะคะ น้องฟ้าจะดู หลักร้อยนะคะ คือตัวนี้นะคะ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนเนาะ ดูเป็นหลักแบบนี้เนาะ แล้วก็ดูหลักหน่วยค่ะ นำ2ตัวนี้นะคะ มาบวกกัน อันนี้คือหาตัวเด่นตัวแรก ต่อไปค่ะ หาตัวเด่นตัวที่2 น้องฟ้าใช้หลัก 10 ค่ะ กับหลัก 10 ล่าง อันนี้หลัก 10 บน หลัก 10 ล่างนะคะ มาบวกกัน แล้วก็ บวก 2 ด้วย บวก 2 ตัวนี้คือเลขคงที่นะคะ ซึ่งจะต้องบวกทุกรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวเด่นตัวแรก 8 นะคะ 8 บวก 2 ค่ะ ก็จะได้ 10 นะคะ ต่อไปตัวที่ 2 7 ค่ะ 7 บวก 3 แล้วก็บวก 2 ที่เป็นเลขคงที่บวกทุกครั้งเลย 7 บวก 3 เป็น 10 บวก 2 เป็น 12 นะคะ ทีนี้นะคะให้เราดูแค่หลักหน่วยเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะเลขเด่น 2 ตัวก็คือมีเลข 0 และก็เลข 2 นั่นเองค่ะ เด่น 0 2 นะคะ แบบนี้ แล้วมาดูที่ 1 กรกฎาคมนะคะ 0 แล้วเข้าเลขบนนั่นเอง จะเป็นเลข 0 นะคะ ที่เข้า ไปต่อเลยค่ะ ดูหลักร้อยนะคะ เอา 6 บวกหลักหน่วยคือเลข 5 ได้ 11 นะคะ ต่อไปค่ะ หลัก 10 บนคือ 0 บวกหลัก 10 ล่างคือเลข 1 แล้วก็บวก 2 ทุกครั้ง ก็จะได้ 3 รอบนี้นะคะ เอาแค่หลักหน่วยมาเป็นเด่น 1 และเด่น 3 ค่ะ มาดูวันที่ 16 นะคะ เลข 3 เข้าเลขบนค่ะ อันนี้เป็นเลขงวดก่อนเป็นเลข 0 งวดนี้เป็นเลข 3 ก็เข้านะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ หลักร้อยคือ 5 บวก 0 ได้ 5 3 บวก 6 แล้วก็บวก 2 ที่เป็นเลขคงที่ 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 ค่ะ ก็จะเด่น 5 แล้วก็เด่น 1 นะคะ แบบนี้ วันที่ 31 นะคะ 5 เข้าเลขบน 1 เข้าเลขล่าง แถมเป็นเบิ้ลด้วย รอบนี้นะคะ เข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ ไปต่อเลย หลักร้อยคือ 4 บวก 3 ได้ 7 ค่ะ 5 บวก 1 แล้วก็บวก 2 เลขคงที่นะคะ 5 บวก 1 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 นะคะ เด่น 7 และก็ 8 วันที่ 16 นะคะ 8 เข้าเลขบน 7 เข้าเลขล่าง งวดนี้เข้า 2 ตัวอีกแล้วนะคะ มาดูงวดนี้กันค่ะ หลักร้อยคือ 7 หลักหน่วยคือ 2 ได้ 9 8 บวก 6 แล้วก็บวก 2 นะคะ ได้ 16 ค่ะ จะเด่น 9 นะคะ แล้วก็เด่น 6 นะคะ วันที่ 1 กันยานะคะ 9 เข้าเลขล่างนะคะ ก็ 9 ก็จะเข้านะคะ มาดูงวดล่าสุดกันค่ะ หลักร้อยคือ 4 หลักหน่วยคือ 8 บวกกันได้ 12 นะคะ แล้วก็ 7 บวก 9 บวก 2 นะคะ 7 บวก 9 เป็น 16 16 บวก 2 เป็น 18 นะคะ งวดนี้ก็จะเด่น 2 8 นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 16 กันยายนนะคะ ก็จะวิ่งรูดมีเลข 2 แล้วก็เลข 8 นะคะ เด่น 2 เด่น 8 แบบนี้ ตัวเจาะของน้องฟ้าก็จะมี 9 นะคะ มี 0 มี 1 และก็มี 5 นะคะ แบบนี้น้องฟ้าก็จะเจาะให้ดูเลยนะคะ งวดนี้ก็จะมี 2 1 2 0 2 5 2 8 2 9 แบบนี้นะคะ แล้วก็ 8 1 8 0 8 5 8 9 นี่ก็จะเป็นเลขตัวเจาะของน้องฟ้านะคะ ซึ่งพี่ๆสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ หากพี่ๆชอบนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หาตัวเด่นบนล่างของหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆโชคดีเฮงๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์หรืออยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ มีกลุ่มแนวทางให้มากมายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ